สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม เอมิเรตส์ สเตเดี้ยม นะครับในศึก English Premier League นะครับคู่ระหว่างนะครับ Arsenal นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Brentford นะครับ ก็ต้องบอกแฟนๆของ Arsenal นะครับว่าตอนที่ผมดูอยู่เนี่ยผมผมรู้สึกว่าผมเอาใจช่วย Arsenal มากๆนะในในเรื่องไหนนะครับในเรื่องของ Ramsdale นะครับวันนี้อยากพูดถึง Ramsdale นิดนึงนะวันนี้ที่ทางด้านของ Ramsdale นะครับได้ลงมาเป็นผู้รักษาประตูให้กับ Arsenal นั้นเพราะว่าทางด้านของดาวิดไลยานะครับติดในเรื่องของสัญญานะก็ว่า Arsenal นั้นยืมดาวิดไลยามาแล้วก็มีออปชันนั่นก็คือการซื้อขาดนะครับในซัมเมอร์หน้านะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าซื้อเลยเนี่ยอาจจะติดในเรื่องของกฎ Financial Fair Play นะครับ Arsenal ก็เลยจะต้องทำการยืมมาก่อนนะครับแล้ววันนี้ ต้นสังกัดเดิมของทางด้านดาวิดไลยานั่นก็คือเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองครับเขาก็เลยไม่สามารถที่จะลงแล้วเผชิญหน้ากับทางด้านของทีมตัวเองก่อนนะครับดังนั้นก็ต้อง drop ไปนะครับแล้วก็ส่งทางด้านของแรมเดลส์ลงมาเล่นแทน แล้วก็ ลงมาเล่นก็ไม่ได้ดูมีปัญหาอะไรนะครับอาร์เซนอลก็เล่นเกมของตัวเองนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าอาร์เซนอลก็เล่นเกมของตัวเองไปนะครับในในวันที่ทั้งมั่นใจนะครับทั้งมั่นใจแล้วก็ผมว่ากำลังใจต่างๆนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าวันนี้อาร์เซนอลถ้าเอาชนะทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดขึ้นไปพวกเขาจะขึ้นเป็นจ่าฝูงจนกระทั่งวันอาทิตย์นั่นแหละครับที่แมนซิตี้จะเล่นกับลิเวอร์พูลนะครับ ก็ดีใจนะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็เรียกร้องทางด้านของอยากให้โอกาสกับแรมเดลส์บ้างนะครับแล้ววันนี้เขาก็มีโอกาสนะครับอาร์เซนอลก็เล่นเกมของตัวเองตามปกตินะครับขออนุญาตพูดถึงเกมของเบรนท์ฟอร์ดวันนี้ทั้งเกมเลยนะเบรนท์ฟอร์ดวันนี้มาดีมากๆนะครับเราจะรู้สึกได้เลยว่าอาร์เซนอลเนี่ยเหมือนเจอกับปอร์โต้เลย เล่นคล้ายๆกับปอร์โต้เลยครับและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญผมว่าแฟนๆของอาร์เซนอลอาจจะรู้สึกเหมือนกันนะครับว่าทำไมเกมของอาร์เซนอลถึงไม่ได้ไหลลื่นเหมือนกับหลายๆนัดที่ผ่านมานะครับที่อาร์เซนอลทำผลงานได้ดี อย่างที่ผมบอกไปครับอาร์เซนอลเมื่อไหร่ก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นจอร์จินโญ่เองก็ดีนะครับหรือทางด้านของที่สำคัญที่สุดเลยนะผมมองว่าเป็นโอเดการ์ดครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่โอเดการ์ดเนี่ยมีอิสระในการเล่นนะครับอาร์เซนอลจะเล่นได้ดีจะเล่นได้ไหลลื่นนะครับแต่วันนี้มิดฟิลด์ตรงกลางสามคนของทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับไม่ว่าจะเป็นนอร์การ์ดนะครับเป็นลูอิสพอตเตอร์หรือแม้กระทั่งกับออนเยกานะครับ ส่วนใหญ่นะครับ โอเดการ์ดเนี่ยจะอยู่ทางด้านฝั่งขวาหน่อยนะครับอยู่ฝั่งขวาติดกับทางด้านของซาก้าหน่อยนะครับดังนั้นเนี่ยตำแหน่งตรงนี้จะเจอกับทางด้านของลูอิสพอตเตอร์กับทางด้านของนอร์การ์ดเป็นหลักนะครับส่วนออนเยกานะครับจะอยู่ทางด้านขวาหน่อยนะครับ นั่นแหละครับวันนี้ทางด้านนอร์การ์ดกับทางด้านของเอ่อ เอ่อทางด้านนอร์การ์ดของแล้วก็ลูอิสพอตเตอร์นั้นทำหน้าที่ได้ดีครับ อีกคนหนึ่งที่อยากพูดถึงนั่นก็คือทางด้านของวิซ่าครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ทางด้านของออเดการ์ดเนี่ยลงมาต่ำเพื่อที่จะหนีทั้งสองคนนี้แหละครับ เพราะว่าถึงหนีคนหนึ่งก็จะเจออีกคนหนึ่งหนีนอร์การ์ดก็จะเจอพอตเตอร์หนีพอตเตอร์ก็จะไปเจอกับนอร์การ์ด จะเป็นอยู่อย่างนี้นะครับสำหรับเกมของโอเดการ์ดวันนี้นะอึดอัดแทนเลยนะอึดอัดแทนจริงๆนะครับแล้วก็จะพยายามที่จะถอยลงมาเล่นเหมือนกันนะครับแต่พอถอยลงมาก็จะเจอกับวิซ่าครับ วิซ่าเร็วมากๆนะครับวิซ่าเป็นอีกคนหนึ่งของเบรนท์ฟอร์ดที่มีความเร็วมากๆนะครับแล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะครับทำให้มูเปครับ มูเปจะต้องลงไปเล่นเป็นตัวสำรองต้องลงไปเล่นต้องลงไปเป็นมานั่งสำรองครับคิดคือมู <coughs> ขออภัยครับ วิซ่าครับนอกจากเร็วผมว่าเขาขยันมาก วิ่งทั้งเกมจริงวิ่งแล้วเหมือนคนวิ่งไม่มีหมดอ่ะ วิ่ง เราเร็วมากๆครับเร็วจริงๆนะครับสำหรับวิซ่านะนี่จึงเป็นเอ่อนี่จึงเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้อาร์เซนอลเล่นวันนี้อึดอัด ปกติแล้วเราจะเห็นทางด้านของจอร์จินโญ่เนี่ยโดยเฉพาะจอร์จินโญ่นะจะค่อนข้างมีอิสระเพราะว่าจอร์จินโญ่เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนี่อยู่หน้ากองหลังนะครับ พื้นที่ยังไม่ค่อยมีให้เล่นเลยครับเวลาจับบอลทีเนี่ยก็ต้องระแวงทางด้านของวิซ่าแล้วเผลอๆเนี่ยมีอีวานโทนี่ด้วยนะครับแต่ว่าอีวานโทนี่วันนี้เป็นหน้าเป้านะครับให้เอ่อ เรียกว่าให้เป็นจุดให้กับทางด้านของเอ่อเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยพยายามที่จะ cross บอลมาเขาเมื่อไหร่ก็ตามที่จะขึ้นบอลไปข้างหน้าเป้าหมายนั่นก็คืออยู่ที่ทางด้านของอีวานโทนี่หรืออาจจะมีจังหวะที่วิซ่าเนี่ยเอ่อวิ่งไปทำทางนะครับก็อาจจะให้บอลไปในจังหวะนั้นนะครับนี่คือเกมของเบรนท์ฟอร์ดที่ทำความอึดอัดตลอด เก้าสิบ นาทีเลยนะกับอาร์เซนอลเล่นได้ดีจริงๆนะครับแล้วมาได้ดีจริงๆนะครับสำหรับโทมัสแฟรงค์นะเล่นเหมือนวันที่อาร์เซนอลเจอกับปอร์โต้เลยครับผมรู้สึกอย่างนั้นเลยนะผมไม่รู้ว่าแฟนๆรู้สึกเหมือนผมไหมนะ อาร์เซนอลพยายาม กลับมาสู่เกมของอาร์เซนอลบ้างครับอาร์เซนอลก็พยายามนะครับวันนี้นะครับไม่มีทางด้านของมาร์ติเนลลี่ที่เจ็บนะครับก็คงไม่เสี่ยงนะครับคงไม่เสี่ยงแล้วใช้ทางด้านของทอสซานะครับลงมาเล่นก่อนนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ผมว่าทอสซาก็ทำหน้าที่ได้ดี แต่มีจังหวะหนึ่งที่ที่แรมเดลส์ได้ขว้างบอลได้ได้ขว้างบอลไกลมาแล้วเขาหลุดไป ผมรู้สึกว่าผมคิดถึงมาร์ติเนลลี่อ่ะ ผมไม่รู้ว่าแฟนๆอาร์เซนอลรู้สึกเหมือนผมไหมนะว่าจังหวะนั้นนะครับถ้าเป็นมาร์ติเนลลี่อ่ะผมว่าได้ยิง ได้ยิงแน่ๆนะครับความเร็วของมาร์ติเนลลี่เนี่ยมากกว่าทางด้านของทอสซาอยู่แล้วนะครับแต่ผมว่าถ้าเป็นมาร์ติเนลลี่อ่ะผมว่าได้เข้าไปดวลเดี่ยวกับผู้รักษาประตูเผลอๆอาจจะได้ประตูด้วยซ้ำนะครับถ้าถ้าเป็นมาร์ติเนลลี่นะถ้าเป็นมาร์ติเนลลี่นะจังหวะนั้นผมก็นึกถึงมาร์ติเนลลี่เหมือนกันนะครับสุดท้ายนะครับก็เป็นทางด้านของโรซาเดฟนะครับที่มาสกัดจากจังหวะของทอสซาออกไปได้ครับอาร์เซนอลพยายามแล้วนะครับพยายามขึงแล้วอย่างที่ผมบอกไปว่าตรงกลางของอาร์เซนอลไม่ได้ทำเกมง่ายเลยครับไม่ได้มีเวลาด้วยซ้ำนะครับต้องพยายามนะครับที่จะเอาบอลเข้าไปสู่ในกรอบเขตโทษ เบรนท์ฟอร์ดเหมือนมาเล่นที่แบบว่าอยากอยากครองบอลครองไปครับแต่ว่าผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดเต็มอยู่หน้ากรอบเขตโทษครับจะเจาะยังไงครับ จนสุดท้ายก็ต้องชื่นชมนะครับนั่นก็คือทางด้านของเบนไวท์ครับฤดูกาลนี้นะครับเบนไวท์เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมว่าพอมาเล่นฟูลแบ็กจริงๆแล้วอ่ะพอออกมาเล่นเป็นแบ็กขวาแล้วเขาพัฒนาขึ้นไปมากนะครับ ไม่ค่อยติดการเล่นเป็นเซนเตอร์เท่าไหร่แล้วนะครับคือคือต้องบอกก่อนว่าทางด้านของเบนไวท์เนี่ยเป็นเซนเตอร์มาก่อนเล่นกับอาร์เซนอลเอ่อในการย้ายมาในตอนแรกเนี่ยเล่นเป็นเซนเตอร์นะก่อนที่จะโยกมาเล่นเป็นแบ็คขวาแล้วก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจากความแข็งแกร่งที่เขามีอยู่แล้วนะครับทางบอลที่ดีอยู่แล้วนะครับ ระยะหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่าทางวิ่งของทางด้านของเบนไวท์การวิ่งหาช่องทางของเขาอ่ะมันมันเริ่มส่งผลกับอาร์เซนอลครับ การวิ่งของเขาเนี่ยอ้อมหลังบางทีวิ่งแซะแซะไปหรือแม้กระทั่งมาอยู่ตรงกลางเพื่อที่จะ cross บอลจังหวะนี้เหมือนกัน เขาอยู่ถูกที่ถูกเวลา มากขึ้นเรื่อยๆครับ อยู่ถูกที่ถูกเวลาไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ไม่ได้วิ่งสเปะสปะวิ่งไปเรื่อยนะครับแต่ว่าผมว่าเบนไวท์ก็จับจังหวะแล้วก็เล่นได้ดีเข้ากับอาร์เซนอลได้ดีจริงๆนะครับยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วฤดูกาลนี้สิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือเทคนิค แล้วก็ความคล่องตัวของเบนไวท์นะที่ผมว่ามีมากขึ้นนะมันมีบางจังหวะนะครับที่เบนไวท์ก็ก่อนหน้านี้นะเบนไวท์ก็มีการยกบอลนะครับมีการหลอกล่อคู่ต่อสู้เหมือนกัน แล้ววันนี้ลูกเปิดของเขาครับ ยอดเยี่ยมจริงๆ เป็นคนเปิดสองครั้งนะแล้วอาร์เซนอลก็ได้ประตูจากเขาทั้งสองครั้งนะครับลูกแรกก็ตั้งแต่นาทีที่เอ่อสิบแปด สิบเก้านะครับที่เปิดเข้าไปให้กับดิแคนไรซ์ที่วิ่งมาโฉบสวยมากเหมือนกันนะครับทั้งดิแคนไรซ์ก็ต้องก็ต้องพูดถึงดิแคนไรซ์เหมือนกันนะครับว่าตั้งแต่ที่จอร์จินโญ่เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับให้และให้อิสระของทางด้านของดิแคนไรซ์นะครับได้เล่นน่ะผมว่าเขาก็เล่นดีขึ้นเรื่อยๆนะแล้วมีความมั่นใจแล้วดูเล่นไปแล้วดูเล่นเข้าอินเข้ากับเกมของอาร์เซนอลด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะทำเกมรุกขึ้นไปหรือแม้กระทั่งลงมาช่วยในเกมรับนะก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านของดิแคนไรซ์แล้วก็เป็นเขานะครับที่มงเข้าไปนะครับสวยงามมากนะอาร์เซนอลนำทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เกมเหมือนไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลก็พยายามที่จะครองเกมเพื่อที่จะต้องการประตูที่สองเหมือนกันนะครับแต่ก็พยายามแล้วนะแต่ว่าทางด้านของ อาร์เซนอลเนี่ยบางบางจังหวะมันก็ยังขาดไปเกินไปนะครับก็ต้องชมอย่างที่ผมบอกไปก็ต้องชมทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดด้วยที่วันนี้มาดีนะครับอาร์เซนอลมีจังหวะ ที่สวยอยู่จังหวะหนึ่งอีกจังหวะหนึ่งนั่นก็คือจังหวะจากจอร์จินโญ่ตรงกลางสนามครับนี่แหละครับที่ผมบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่จอร์จินโญ่มีอิสระแล้วการได้วางบอลของเขาอะ ผมว่าเกมนี้จอร์จินโญ่จ่ายบอลสวยๆประมาณสองครั้งนะครับเท่าที่ผมเห็นนะอาจจะมีมากกว่านั้นถ้ามีมากกว่านั้นขออภัยนะครับมีจังหวะนี้หนึ่งจังหวะในครึ่งแรกนะครับที่ให้บอลยาวไปกับทางด้านของไคฮาเวสหลุดเข้าไป วางบอลสวยมาก สวยจริงๆ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับ ทั้งน้ำหนักทั้งทิศทาง โอ้โห เป๊ะทุกอย่าง ขาดอย่างเดียวคือการส่งบอลเข้าไปสู่ต้นก้นตาข่ายเท่านั้นเองครับไคฮาแวร์ตสุดเข้าไปแล้วก็ยิงแต่ว่ามันออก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 หลังไปนะครับ ก็น่าเสียดาย น่าเสียดายจริงๆนะ แล้วพอเหลือบมาเนี่ยธงไม่ได้ตีขึ้นนะ ธงเนี่ยไม่ได้ยกขึ้นยกขึ้นนะครับ ทางด้านของไคฮาแวร์ตเนี่ยก็เสียดายเหมือนกันนะครับ แล้วเป็นจังหวะที่พอภาพช้า replay มาดูเนี่ย ผมรู้สึกว่าถ้าเช็คกันจริงๆอ่ะ ผมว่ามีแนวรับคนหนึ่งอ่ะยืนอยู่ต่ำกว่าทางด้านของไคฮาแวร์ตด้วยซ้ำผมว่าจังหวะนี้ไม่น่าจะล้ำหน้านะครับ ไม่น่าจะล้ำหน้านะ นั่นแหละครับ ก็น่าเสียดายไปสำหรับอาร์เซนอลนะที่ไม่ได้ประตูที่สอง ถ้าได้เนี่ยผมว่าเกมอาจจะง่ายขึ้นนะครับ อาจจะทำให้อาร์เซนอลเล่นง่ายขึ้น เพราะอย่างที่บอกไปว่าการทำเกมรุกเข้าใส่เบรนท์ฟอร์ดในวันที่พวกเขายืนกันเต็มหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยครับ มันไม่ได้ง่ายเลยแล้วในแนวรุกของของเบรนท์ฟอร์ดก็พร้อมที่จะเล่นงานอาร์เซนอลเหมือนกัน กดดันอาร์เซนอลได้ดีนะครับ เอ่อทางด้านของกาเบรียลมากาเยสก็เสียใบเหลืองไปเหมือนกันนะครับ เสียใบเหลืองไปนะครับ ก็ทำให้เขาเล่นไม่ได้ไม่ได้ถนัดนะนะครับ จนกระทั่ง เกมมันเหมือนจะจบไปแล้วนะครับ ในครึ่งแรกนี่แหละ ช่วงท้ายๆเนี่ยมันจะมีจังหวะที่กาเบรียลเนี่ยลากขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเวลาที่เบรนท์ฟอร์ดเสียบอลเนี่ยพวกเขาจะ press เร็วทันทีนะ พวกเขาไม่ได้วิ่งลงมาถอยหลังลงมานะ เวลาที่ทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ย เออขอเออขออภัยครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยทำเกมขึ้นไปแล้วเสียบอลหรือวางยาวขึ้นมาแล้วเสียบอลเนี่ย บรรดาเอ่อนักเตะตรงกลางสนามของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะกระจายตัวออกแล้ว press เร็วทันที กดดันอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับ จังหวะนี้เหมือนกันนะครับ เมื่อ press เต็มแล้วครับ กาเบรียลทำอะไรไม่ได้เลยครับ ต้องลากจากจากแนวรับตัวเองอ่ะ จากจากฝั่งของตัวเองนะครับ จากฝั่งของอาร์เซนอลเองนะครับ ลากขึ้นไป จนกระทั่งขึ้นไปเนี่ย โอ้โห ไกลมากนะ ก่อนที่จะจ่ายบอลออกไปนะครับ ให้กับทางด้านของซาก้านะครับ แล้วค่อยตวัดเข้ามานะครับ แต่ว่าทางด้านของไคฮาวส์ก็ตวัดยิงแล้วมันก็ออกหลังไปนะครับ นั่นแหละครับ มันเป็นจังหวะที่แบบ คือวันนี้ถึงบอกว่าโทมัสแฟรงค์วางเกมมาดีนะครับ แล้วก็เล่นกับอาร์เซนอลได้ดีจริงๆนะครับ ก็ทำให้อาร์เซนอลอึดอัดมากๆนะครับ จนกระทั่งเหมือนจะจบครึ่งแรกนั่นแหละครับ สุดท้ายก็เป็นนาที โอ้โห สี่สิบ บวกสามบวกสี่บวกเก้าไปแล้วนะ เป็นนาทีที่ สี่สิบเก้า ประมาณนี้เลยนะครับ อาร์เซนอลตัดบอลได้แล้วนะ ก็เริ่มมาจากทางด้านของฝั่งซ้ายนะครับ จากทางด้านของ เค วี อาร์ นะครับ ไล่มาถึงทางด้านกาเบรียลนะครับ วิสซ่าครับ อยู่ไกลมากนะ แล้วกาเบรียลเนี่ยคืนบอลให้กับทางด้านของแรมเดลส์นะครับ แล้วก็เป็นแรมเดลส์นะที่แตะไปหน้าหน้านิดนึงนะ เพราะว่าเขาก็พยายามที่จะออกบอลนะครับ แต่ว่าพอแตะไปแล้วครับ วิสซ่าถึงเลยครับ วิสซ่าเร็วมากๆครับ จังหวะนี้นะ แล้วผมก็เลยพอเห็นเนี่ย พอเตะออกไปแล้วไม่พ้นเนี่ย วิสซ่าบล็อกได้แล้วเข้าประตูไปอ่ะ ผมคิดในใจเลยว่า โอ้โห อย่าเลย จบครึ่งแรกไปอ่ะผมคิดในใจเลยนะตอนที่ทดเอ่อเอ่อพักครึ่งเนี่ยแหละครับผมรู้สึกว่าอย่าเลยนะวันนี้ขอจริงๆนะผมขอเลยนะขออย่าอาร์เซนอลอย่า drop แต้มอย่าทำได้แค่เสมอขอให้ชนะเถอะ เพราะอะไรครับเพราะอย่างแรกเลยนั่นก็คือผมว่าคนที่โดนโดนมันยังไงก็ต้องโดนอ่ะทางด้านของแรมเดลส์นะครับ ต้องมีการพูดถึงเขาแน่ๆแล้วนักเตะคนหนึ่งอะครับถ้าถูกอะไรแบบนี้ขึ้นมาผมว่ามันกระทบกับสภาพจิตใจแน่นอนนะครับสถานการณ์ของอาร์เซนอลก็ก็อาจจะ drop ลงมาหน่อยนึงนะครับในการที่เสียเสียคะแนนนัดนี้นะแต่ผมว่า คือกำลังใจแล้วพลังใจของแรมเดลส์มันจะหายไปเลย ผมว่าหายไปแน่ๆนะครับคือณวันนี้เขาก็เป็นมือสองอยู่แล้วนะครับคือตัวเลือก choice แรกของอาร์เตต้านั่นก็คือทางด้านของดาวิดไลย่าอยู่แล้วนะครับ แต่มาโดนจังหวะแบบนี้แล้วถ้าวันนี้อาร์เซนอลต้อง drop คะแนนลงอ่ะผมว่า ผมว่ามันเสียหายกับตัวเขาเอง อย่างแรกเลยนะมหาศาลแน่นอนนะครับแล้วก็นั่นแหละครับพอเข้าไปเป็นประตูตีเสมอของทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดก็ เกมมันก็ดูตื้อๆไปเลยแล้วก็จบครึ่งแรกไปแบบนั้นนะครับ อ่านั่นแหละพอจบครึ่งแรกไปอย่างที่ผมบอกนะผมก็เอาใจช่วยพยายามเอาใจช่วยทางด้านแรมเดลส์นะแล้วก็ลุ้น ลุ้นอาร์เซนอลเลยนะครับในช่วงครึ่งหลังนะแล้วก็เป็นอาร์เซนอลนะครับที่ เปิดเกมมาแค่นาทีเดียวโอเดกาดก็ได้ยิงแล้วนะครับด้วยขวานะแต่มันเสียดายนะครับมันเป็นด้วยขวานะครับอาร์เซนอลทำเกมรุกเข้าใส่นะครับแต่แต่แต่นะครับมันก็มีจังหวะที่ทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยได้ยิงไกลจากทางด้านของอีวานโทนี่เหมือนกัน แต่ก็เป็นทางด้านของแรมเดลนะที่เซฟจังหวะนี้ได้นะครับมีอีกจังหวะหนึ่งที่แรมเดลเซฟช่วยอาร์เซนอลนั่นก็คือช่วงประมาณนาทีที่เจ็ดสิบกว่าไปแล้วนะครับมีจังหวะที่เออเบรนท์ฟอร์ดลุยขึ้นมาทางด้านซ้ายแล้วเปิดมานะครับแล้วก็เป็นคอลลิสนะที่มงอยู่คนเดียวเลยนะมงคนเดียวเลยนะแล้วแรมเดลส์นะครับปฏิกิริยาว่องไวมากนะครับแล้วสปริงข้อเท้าดีจริงๆนะครับในการกระโดดเซฟแล้วปัดออกหลังไป คือแรมเดลเนี่ยก็มีข้อดีในการเซฟประตูอะไรแบบนี้แต่ผมมองว่า อย่างนั้นแหละผมลุ้นอยู่นะลุ้นจนผมไม่ได้ดูว่าว่าโอ้โหแต่ละคนเนี่ยเล่นอะไรยังไงนะพยายามเอาใจช่วยจริงๆนะครับแล้วเวลาเนี่ยมันก็หมดไปเรื่อยๆนะครับแล้วแล้วเบรนท์ฟอร์ดอ่ะ ก็เล่นเอาเวลาเหมือนกันนะครับพยายามจะช้าเอาจังหวะไหนช้าได้ช้าจังหวะไหนเจ็บก็เจ็บไปนะครับทำโอ้โหเล่นทุกอย่างกับเวลานะครับมันคือยิ่งสร้างความโหดหิดบางทีก็มีชวนทะเลาะบ้างนะครับมีมีปากมีเสียงกับนักเตะอาร์เซนอลบ้างนะครับพยายามที่จะดึงสมาธิของนักเตะอาร์เซนอลให้ออกมาร้ายมากจริงๆนะครับแท็กติกเล็กๆน้อยๆในเกมเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดจัดเต็มเลยนะครับจัดเต็มใส่อาร์เซนอลเลยนะแต่ยังดีนะที่อาร์เซนอลไม่หลุดไปนะครับแล้วก็อยากพูดถึงจังหวะที่ไคฮาเวส ล้มลงในกรอบเขตโทษนะครับ จุดโทษก็ว่ากันไปลุ้นกันไป วันนี้อาร์เซนอลมีลุ้นจังหวะจุดโทษเนี่ยประมาณสัก สองถึงสาม ครั้งอะนะแต่ผมมองว่าไอ้ไอ้ลูกที่น่าได้ก็คือจังหวะที่ทอสซาโดนเหนียวคอครับ มันจะมีจังหวะหนึ่งที่ทอสซาเนี่ยโดนเหนียวคอแล้วล้มลงไปในกรอบเขตโทษอ่ะผมว่ามันเป็นจังหวะที่วิถีบอลจะมาถึงเขาได้เหมือนกันนะแต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า วี อาร์ เนี่ยหรือกรรมการเนี่ยมองจังหวะนี้ของอาร์เซนอลยังไง หรืออาจจะเหนียวแต่มันไม่ได้เหนียวขนาดนั้นหรือเปล่าหรืออะไรยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถามว่าเหนียวไหมเหนียวแล้วล้มไหมก็ล้มครับคือ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่า คือการตัดสินหรือการพิจารณาของผู้ตัดสินวันนี้คือยังไงนะครับแต่เหนียวไหมเหนียวแล้วล้มไหมล้มนะครับก็ อึดอัดแทนนะครับอึดอัดแทนอาร์เซนอลจริงๆนะครับแล้วกลับมาในจังหวะที่ทางด้านของไคฮาเวสล้มลงในกรอบเขตโทษนั่นแหละครับ คือก่อนหน้านี้ไคฮาเวสโดนใบเหลืองไปแล้วนะครับจากจังหวะที่กระโดดขึ้นไปแล้วก็กางศอกแบบ มุนกางออกไปแบบโอ้โหคือนั่นแหละครับก็เลยโดนใบเหลืองไปในจังหวะนั้นนะและจังหวะนี้ก็เป็นทางด้านเขานะที่ล้มลงในกรอบเขตโทษแล้วก็ไม่ได้ฟาวล์นะ นักเตะของเบรนท์ฟอร์ดก็เข้าไปลุมผู้ตัดสินเลยนะ ในใจผมอะโอ้โหถ้าโดนใบแดงขึ้นมาเป็นเหลืองที่สองแล้วโดนแดงขึ้นมา พังแน่นอนครับอาร์เซนอลพังแน่นอนวันนี้คือคือสิบเอ็ดผู้เล่นน่ะสิบเอ็ดคนเท่ากันน่ะก็เล่นยากอยู่แล้วนะครับอึดอัดอยู่แล้วเกมมันแน่นจริงๆนะครับและถ้าคนหนึ่งจะหายไปอีกเนี่ยผมว่าเกมของอาร์เซนอลยากมากแน่ๆคิดในใจอยู่เลยนะว่าจะโดนไม่โดนนะครับจะโดนไม่โดนนะในข้อหาพุ่งล้มนั่นแหละครับแต่ปรากฏว่าพอไปเช็ค วี อาร์ เนี่ยมันมีจังหวะที่ที่ยังดีนะที่ผมว่ามันมีจังหวะที่พอจะโดนกันบ้างแต่ว่ามันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นแต่ว่ามีโดนบ้าง มันก็เลยไม่ได้ถึงขนาดว่าทางด้านของไคฮาเวสครับพุ่งล้มเพื่อที่จะเรียกจุดโทษ แต่ถ้าพุ่งแบบใส่อากาศเลยโดนไม่โดนเลยนะคือถ้าไม่โดนเลยนะไม่มีการสะกิดกันเลยนะแล้วล้มลงอ่ะผมว่า โดนแน่ๆโดนแน่ๆนะครับใบเหลืองที่สองมาแน่ๆแล้วอาจจะเป็นนัดโอ้โห นอกจากแรมเดลแล้ววันนี้ยังต้องพ่วงไคฮาเวิร์สไปอีกนะครับผมว่าต้องพ่วงไคฮาเวิร์สไปอีกผมว่ามันมันโอ้โหอาร์เซนอลมันน่าจะแบบ วันนี้น่าจะมึนจริงๆนะแต่ว่าก็รอดมาได้ในจังหวะนั้นนะครับแล้วก็เล่นเกมกันต่อไปเวลาเนี่ยก็หมดลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีจังหวะที่มากากาเบรียลมากาเยสถูกดึงล้มลงในกรอบเขตโทษนะก็มีการเช็ค วี อาร์ นิดนึงนะก่อนที่จังหวะนั้นก็จะไม่ได้เป็นจุดโทษนะครับก็เปลี่ยนอาร์เซนอลก็เปลี่ยนเลยนะเอาทางด้านของจอร์จินโญ่ออกนะครับเติมทางด้านของกาเบรียลเจซุสลงมา ถามว่าช่วยอะไรอาร์เซนอลได้ไหมช่วยได้อยู่นะช่วยได้อยู่นะครับมาช่วยเอ่อพิงบอลบังบอลตันคู่แข่งนะครับพยายามที่จะใช้พละกำลังที่ผมว่ากาเบรียลเจซุสเป็นอีกคนหนึ่งที่แข็งแกร่งนะแต่น่าเสียดายที่ถ้ารูปร่างของกาเบรียลเจซุสสูงใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะครับ โอ้โหผมว่าอาร์เซนอล แข็งแกร่งจริงนะครับในแนวรุกนะแล้วก็จะมีตัวเล่นเอ่อเพิ่มมากขึ้นด้วยมีตัวเลือกมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอาร์เซนอลนะครับเวลาเนี่ยมันก็หมดลงไปเรื่อยๆแล้วก็มีจังหวะได้ลุ้นจากจังหวะของทางด้านของดีแคนไรส์นะครับ โอ้โห ได้ยิงจากนอกกรอบเขตโทษนะชนชนสามเหลี่ยมสนั่นเลยนะ จังหวะนี้ผมดูแล้วผมก็นึกถึงอีกเหมือนกันเพราะหลายๆคนคงดูแล้วคงรู้สึกเหมือนกันว่าเวลาที่ทีมเนี่ยครับทำเกมรุกเข้าใส่ทีมหนึ่งแล้วทำทุกอย่างแล้วยิงก็แล้วอะไรก็แล้วพยายามแล้วนะครับทุกอย่างไม่ว่าจะโดนเสาโดนผู้เล่นมันมันไม่เป็นใจอ่ะวันแบบนี้มันไม่เป็นใจจริงๆแล้ววันนี้ผมผมรู้สึกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับอาร์เซนอลไหมหรือมีจังหวะที่ทางด้านของกาเบรียลครับได้หม่งแล้วก็ไปติดแนวรับเหมือนกันไปติดแนวรับของทางด้านเอ่อเบรนท์ฟอร์ดเหมือนกันนะครับก็เป็นจังหวะเหล่านี้ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้อาร์เซนอลจะยังไงนะครับเวลาเนี่ยมันก็หมดลงไปเรื่อยๆจริงๆนะครับแล้วก็พยายามแล้วนะครับจนกระทั่งนะครับอาร์เซนอลก็มาประสบความสำเร็จจนได้มันเหมือนมันปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างออกออกเลยนะในนาทีที่แปดสิบหกนะครับ ขึ้นมาแล้วเป็นผมรู้สึกว่าเป็นจังหวะเดียวที่ เป็นช่วงท้ายเกมแล้วครับที่ทางด้านของเอ่อลูอิสพอตเตอร์ผมว่าพละกำลังอ่ะก็ลดน้อยลงไปเหมือนกัน ประกบทางด้านของโอเดการ์ดค่อนข้างห่างปกติเนี่ยจะเข้าเร็วเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงท้ายเกมแล้วครับพละกำลังของนักเตะเบรนท์ฟอร์ดอ่ะผมว่ามันก็ห่างหายไปด้วยนะครับแล้วก็เอ่อเอเจอร์นะครับแนวรับเซนเตอร์แบ็กของทางด้านเอ่อเบรนท์ฟอร์ดก็ ทิ้งระยะผมว่าเขาอ่านเกมอยู่นะครับว่าจังหวะนี้จะขึ้นไปปิดเสาแรกให้กับเอ่อทีมตัวเองนะครับแต่ว่าต้องชมทางด้านของเบนไวท์นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าวันนี้เขาวิ่งได้ดี วิ่งหาช่อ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 งจนเจอสุดท้ายจนเจอนะครับแล้วโอเดการ์ดก็ให้ไปนะครับแล้วก็เป็นเบนไวท์นะที่ไม่ได้เปิดเลียดนะแต่เปิดครอสเข้ามานะครับแล้วเปิดเป็นระดับศีรษะของไคฮาเวสเปิดแม่นมากแล้วเปิดดีมากด้วย ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับเบนไวท์วันนี้นะเปิดเข้ามาเนี่ยแล้วก็เป็นทางด้านของไคฮาเวสนะครับที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็หม่งเข้าไปนะครับ เซฟแล้วนะครับพยายามเซฟแล้วแต่ว่าด้วยความแรงของลูกบอลนั่นแหละครับมันมันไม่ออกมันไม่พ้นจาก ประตูนะครับก็เข้าประตูไปนะครับก็กลายเป็นอาร์เซนอลนะครับปลดล็อกจริงๆนะครับนำ สองหนึ่ง นะครับแรมเดลก็โอ้โห คือเฮสนั่นเหมือนกันนะครับผมว่าประตูนี้มันช่วยหลายอย่างจริงครับช่วยทั้งอาร์เซนอลเองก็ดีนะครับช่วยทั้งแรมเดลเห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือแรมเดลครับผม ตอนที่ตอนตอนที่ได้ประตูเนี้ยผมรู้สึกดีใจกับแรมเดลจริงๆนะ คือมัน มันมันช่วยนักเตะคนหนึ่งไว้จริงๆอะครับมันช่วยนักเตะคนหนึ่งไว้จริงๆนะแล้วก็แบบโอ้โหมันมันปลดล็อกทุกอย่างจริงนะครับสำหรับประตูของไคฮาเวสนะยอดเยี่ยมมากจริงๆนะครับแล้วอาร์เซนอลก็นำไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับช่วงท้ายๆนะครับอาร์เซนอลก็ครองบอลไว้นะครับแล้วก็มีจังหวะก็เล่นนะเพราะว่ามีจังหวะที่ทำเกมเร็วขึ้นมาเหมือนกันแต่ว่าแนวรับของเบรนท์ฟอร์ดอ่ะผมว่าก็ยังจัดการได้ดีนะครับช่วงท้ายนะครับเบรนท์ฟอร์ดก็พยายามที่จะเปลี่ยนผู้เล่นในแนวรุกลงมาเหมือนกันนะครับถอดแนวรับออกไปนะครับพยายามที่จะ ไหนๆก็ขอลุ้นนะครับขอลุ้นช่วงท้ายแต่ว่าอาร์เซนอลก็ยังดีพอนะครับที่ยังเออแล้วก็ช่วงท้ายนะครับอาร์เซนอลเปลี่ยนเอาโทมัสปาเตลงมาเพื่อเออแล้วก็เอาโอเดการ์ดออกไปเพื่อที่จะเสริมตรงกลางให้แน่นขึ้นแล้วก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็เอาชนะทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะในวันที่เจอเกมยากๆในวันที่เจอเกมที่ตัวเองก็ไม่ได้เล่นง่ายแล้วเล่นยากเนี่ย เขายังเอาชนะได้ผมว่านี่คือ นี่คือศักยภาพของทีมที่จะเป็นแชมป์นะครับ ผมบอกเลยนะว่าอันนี้มันเป็นจุดหนึ่งของทีมที่จะได้แชมป์จะต้องเป็นจะต้องทำได้แบบนี้ครับในวันที่เล่นแล้วยากเจอเกมยากเจอเกมหินเขาจะต้องทำให้ได้ครับแล้ววันนี้พวกเขาทำได้ครับก็ยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะที่เอาชนะทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดไปได้สองประตูต่อหนึ่งส่งผลให้อาร์เซนอลเก็บเพิ่มอีกสามคะแนนเป็นหกสิบสี่ถึงแม้จะแข่งมากกว่าทางด้านของแมนซิตี้กับทางด้านของลิเวอร์พูลอยู่ก็ตามนะครับแต่วันนี้นะครับวันนี้นะครับวันอาทิตย์นี้แหละถ้าอาร์เซนอลเอ่อขอไปครับถ้าลิเวอร์พูลเล่นกับซิตี้แล้วผลที่ดีที่สุดที่จะเกิดขึ้นแล้วดีกับอาร์เซนอลนั่นก็คือ เสมอกัน เสมอกันลิเวอร์พูลจะเก็บหนึ่งคะแนนเป็นหกสิบสี่เท่ากับอาร์เซนอลนะครับแต่ประตูได้เสียอาร์เซนอลยังคงดีกว่าครับ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นครับอาร์เซนอลจะอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงนี้ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนก่อนที่อาร์เซนอลจะไปเล่นเกมที่สำคัญไปเยือนแมนซิตี้ในวันที่สามสิบเอ็ดมีนา ก่อนเอ่อก่อนอาร์เซนอลจะเตะน่าจะเป็นเกมของลิเวอร์พูลที่จะเล่นกับไบรตันนะครับก็อาร์เซนอลจะ เป็นจ่าฝูงจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเลยนะครับเพราะว่าช่วงเอ่อมันจะมีช่วงหนึ่งที่เดี๋ยวจะมีเกมของทีมชาติเข้ามาคั่น หลังจากนี้นะครับเกมของอาร์เซนอลที่ยังคงรู้สึกว่าน่าจะเป็นโปรแกรมที่หนักของเขานั่นก็คืออาร์เซนอลจะต้องไปเล่น ยู อี เอฟ อา Champions League นะครับแต่ว่ายังดีที่ได้เล่นในบ้านยังมีเวลาเตรียมทีมยังมีเวลาได้พักนะครับและอาร์เซนอลต้องการชัยชนะเหมือนกันเพราะว่าไปแพ้ให้กับปอร์โต้มาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับที่บ้านของปอร์โต้แต่ว่าเกมนี้นะครับอาร์เซนอลจะเล่นใน เอมิเรตส์ สเตเดี้ยม ก็ผมว่าน่าจะทำผลงานได้ดีนะครับแล้วพวกเขาก็น่าจะได้เข้ารอบต่อไปสำหรับ ยู อี เอฟ อา Champions League นะ ก็เอาใจช่วยอาร์เซนอลกันต่อไปนะครับวันนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ไม่ได้ง่ายแล้วก็ผ่านไปได้ ดีใจกับแรมเดลจริงๆครับแล้วก็ยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับเบนไวท์นะยอดเยี่ยมจริงๆนะครับแล้วก็พัฒนาขึ้นมามากๆเลยนะครับสำหรับเบนไวท์นะแล้วก็ เอ่อนักเตะหลายๆคนที่ผมว่าตั้งแต่เจ็บไปแล้วก็เริ่มทยอยกลับมาไม่ว่าจะเป็นซินเชนโกเองก็ดีได้ลงมาเหมือนกันนะครับช่วงท้ายเกมหรือแม้กระทั่งเรลเนลสันเราได้เห็นความเร็วของเขาแล้วนะเขาก็มีเป็นคนหนึ่งเป็นนักเตะคนหนึ่งที่มีความเร็วมากๆเหมือนกันนะครับสำหรับเรลเนลสันถ้าได้โอกาสผมว่าก็อาจจะมีเอ่อได้ผู้เล่นที่ดีคนหนึ่งนะครับที่ได้เล่นต่อเนื่องแล้วอาจจะทำผลงานได้ดีเอาใจช่วยแรมเดลส์กันต่อไปเอาใจช่วยอาร์เซนอลกันต่อไปณวันนี้คือจ่าฝูงเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เอาใจช่วยให้อยู่ถึงนู่นเลยครับ ในช่วงท้ายของเดือนมีนา และไปว่ากันครับในเกมที่พวกเขาจะพบกับแมนซิตี้ยังไงผมไม่พลาดแน่นอนครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับที่ผมอยากพูดถึงนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ และในตอนนี้นั้นช่องของผมสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือ Super Chat นะครับหรือ Super Thanks นั่นเองนะครับ ก็สามารถกดได้เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาท่านที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ